น尼่โคอลีิโอสเปลี่ยนไปดูลิละจิเลยเชียว尼亚โคโก้ชนุสถานที่โลอกหวยเนาะนย亚เดียวสถานที่นะครับปรมาส่งบ้านบ้านบ้านสวยเองนะครับระตัคุโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนเจ้าเนาะวัดวัดวัด วัดก็จะเนาะโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็จะรอซียนต์ဖြစ်ပါတယ်ซีခန်းဆိုရင်တော့ဟောင်းဖျာบาลห้องพยาบาลအလိုမြေတုံ့လုပ်ရတယ်ပြင်တာတခုကျွန်တော်တို့အပြင်မှာဖွင့်ထားတဲ့ซีခန်းလေး Clinic ပေါ့เนาะအဲ့ဒီកောင်ចတော့ Clinic လို့ပဲခေါ်ပါတယ်အင်္ဂလိပ်လိုဘူးထိုင်းနေမျိုးစားပြီးတော့ Clinic အဲ့လိုပဲခေါ်ရယ်ပေါ့เนาะနောက်တခုဈေးဈေးကိုตลาด ตลาดตลาดซีนะครับร้านค้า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 สวยสีสายผิดปะโรงแรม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 ก็จะรอโฮเทลก็เปล่าหรอวะสถานีตำรวจส,สถานีตำรวจสถานีตำรวจ Yes I can ป่ะเนาะนัะคู่ขอเรืยดีเลยลมพ,พักลมพักเลยขอเลยป่ะเนาะสำนักง,งานสำนักง,งานสำนักง,งานก็นจะรอจองบุญอยู่รับบ้าอวีนนักคู่สถานีรถไฟสถานีรถไฟป่ะเนาะสถานีรถไฟสว่วนยอย่าท่าบูดาอย่าท้าเกย์ป่ะเนาะทะเลทะเล ทะเลจะระเเป็นเลกันช่าเนะเป็นเละลยอยยากันใชลยอยยาบา้ภูขาภูเขาภูเขากาจระรขตาแดงโอ้เจ้ารบัูกสวนสาธารณะสวนสาธานะรณนะปัญชะวนธนาคารธนาคารธนาคารกแบงก์เนะ ปาล์มน้ำมันปาล์มน้ำมันปาลมน้ำมันกะตะส,สีใสจีดะคองโกน้ำตกน้ำตกน้ำตกกะยีดะคองผิดแดลงหนังลงหนังลงหนังกะยกชินยงเนาะสถานีรถเมสถานีรถเม,ถเมกะจะเนาะ past card မှတ်တိုင်ပေါ့เนาะလိုင်းကားတွေရတဲ့မှတ်တိုင်ဖြစ်ပါတယ် pile load main လို့လဲขอรู้ได้เนาะ pile load main นะครับโอเคป่ะเดี๋ยวก็จะรอดีนี่ตัวသင်္กะษาเล็กๆဖြစ်ပါတယ်